ขอสวีดัสสวัสดีผู้ชมทั้งหลายที่ดูคลิปนี้นะครับผม วันนี้ผมมาเล่นเกม Poppy Playtime Chapter ที่สองนะครับ จำไม่ได้ อี พี เท่าไหร่โหผมไม่ได้ทำนานจัดเลย คนที่เราดูคลิปนี้ก็ขอประทานอภัยด้วย แต่ส่วนใหญ่ผมไม่เคยดูคลิปนี้หรอก เพราะช่องผมมันคลิปกากแล้ว ถ้าเกมเกิดแหลกหรือเกิดอะไรหรือเสียงกล้องเยอะเกินไปขอประทานโทษด้วย เพราะผมก็พยายามเต็มที่แล้วถ้าเสียงรบกวนเนี่ย แต่ผมไม่รู้ทำคลิปอะไรนะ ถุย ถ้าผู้ชมรู้ว่ามีแอปไหนที่สามารถตัดเสียงรบกวนหรือตัดต่อดีก็บอกได้นะ อย่าพูดมากทำเพลงเถอะไปกันเถอะ ไม่งั้นคลิปอาจจะยาวเกิน และสองผมก็บอกกันก่อนทุกคน ผมจะแปลนะว่าตัวละครพูดอะไรแต่ต้องมีซับขึ้นเท่านั้น เหมือนเกมเมนดี้ใช่ไหมล่ะ เกมเมนดี้มันมีซับขึ้นอยู่แต่ไม่รู้ ถ้าเกม Poppy Playtime ไม่รู้มีซับขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีก็ดี ยังไม่ทันเลยเลย chapter สี่ chapter ที่สี่จะออกมาแล้ว Poppy Playtime เนี่ย chapter ที่สามยังไม่ได้เล่นเลย โหพูดแค่นี้แหละงั้นเราไปกันเถอะ อืม ไงเจ้าโรบอท ให้ทำอะไรอ๋อ วิ่ง ยี่ห้า เดี๋ยวอะไรเลย อ๋อ ห้ามือเขียว ฝัก ตอนนี้ที่มือเขียวนี่ดิ แล้วไงต่อ อืมโอ้ยแหลกชิบหาย ห้องนี้เปิดได้ไหม อ่า holy shit อ๋อเข้าใจแล้วทุกคน แปะตรงนี้ไว้ เออเดี๋ยว เมื่อกี้อันนี้มันขึ้นใช่ไหม ดูดิ อ่าหนึ่งแล้ว สอง เอา ไม่เข้าใจว่ะ คือไง มีหนึ่งแล้ว ดึงมา สองต่อ ดึงมาไงต่อ ต้องใช้ตรงไหนอ๋อตรงนั้นไงลืม ใช่ไหมมีอะไรไหม นี่ไง อ๋อ โอ้โหไม่ได้สลิงสั้นเกิน อึ โอเคยาวแล้ว แล้วห้องนี้เออเข้าทันพอดี เกือบไม่ทันแล้ว มาฟังหน่อยดิ
Let's boogie.
เลสปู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 กี เลย
Am I a real boy?
อืมไงเพื่อนว่าไง
Robot crossed the road. He was programmed to do it.
โอ้ อืม
I love you.
อ่า thank you
You love me?
โอ้
Dance with me. But it hurts me.
อ้าวแปะไม่ได้แล้ว เควสแล้วสินะ แต่เราเราต้องไปที่ไหนอะ โอ้โห ยังแหลกในเกม ขนาดเกมไม่ดีรู้สึกกราฟิกจะดีกว่ายังไม่เห็นแหลกได้ขนาดนี้เลย ห้องนี้มีทางเชื่อมไหมอ๋อมีอยู่ เอ้าก็ห้องนี้นี่หว่า ตัวจะออกมาเพื่อ โอ้โห ต้องเจอตัวแน่ๆเลยแหลกขนาดเนี้ยโอ้โหโอ้ยแหลกแหลก ลูกหลัก อึ๊บมาแล้วประตูเปิดได้ไหม ยับเปิดไม่ได้ ต้องทำอะไร อ๋อหาเทป เพื่อนบอกกูหน่อยดิเทปมึงอยู่ไหนฮะ โอ้ยมันแหลกแท้เนาะ เราเปิดได้ไหม อย่าบอกว่าต้องออกไปข้างนอกใหม่ ว่าว่าว่าน่าจะอย่างนั้นเลย ไฟฟ้าใส่สายหนึ่ง ถ้าโดนเครื่องนี้ล่ะ ประตูไม่เปิด ต้องมีอะไรสักอย่างนั่นไง เอา หนึ่งเครื่อง เอาไปอันนี้มาอีกหนึ่ง โอ้ยแหลกอ่ะวะ เอาโอ้โหกลายเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย อ่า ยักษ์ไฟฟ้าหมดแล้ว อ่า เชิด นี่คือตรงหน้าเราคอยนั้นเหรอ อ่า ถ้าใครหัว อืม วัน โอ้ยยังแรกเลยเพื่อ เอ้า เอ้า โอ้โห ไฟฟ้าหมดพอดี อ่า ฟัก เดี๋ยวกูไม่ตกตายหาก่อน วิบ วิบ อ๋อ เข้าใจ quest แล้ว เดี๋ยว ผมเข้าตอนได้ทุกคนไม่งั้นคลิปอาจจะนานเกิน แล้วความจำคือผมอาจจะเต็มก่อนด้วย โอเค เสร็จ quest แล้ว มัน quest คือให้เรา กดตรงนี้หมุนหมุนแถวนี้ แล้วเข้าห้องนี้แต่ห้องนี้เราต้องเปิดประตูให้ได้ คือเราต้องเอา ไฟฟ้าสีเขียวไปใส่ตรงโน้น แล้วก็รีบวิ่งกลับมาทางนี้ แล้วก็สายหมุนหมุน แล้วก็ มาใส่ตรงนี้ต่อ quest ประมาณเนี้ย แล้วเราต้องทำอะไรต่อ หลุด เสียงอะไรอ่ะ คุณได้ยินไหม ที่เสียงประตูอะไร ที่ประตูได้เปิด หลังเหรอ ก็ไปดูหน่อย เอา เอา เออ เรามาที่ไหนอ่ะ อืม เกือบแหงพิกเซลเลย โอ้ย เฮีย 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 เฮีย
ฉันบอกให้แกเล่นตามกฎ แต่แกก็เล่นโกง ฉันเกลียดคนเล่นโกงที่สุด
มึงอย่าเหอะมามี่
งั้นตอนนี้ งั้นตอนนี้เราจะมาเล่นเกมสุดท้ายกัน
อีขอร้อง อย่าอย่า
พวกเราเรียกกันว่าเกม ซ่อน หา สิบ เก้า แปด เจ็ด หก
กู
ห้า
กู กู กูรู้ว่ามึงเกลียดกูแต่มึงไม่ต้องขนาดนั้น
สี่ สาม สอง หนึ่ง
ทุกคนมันติดที่เครื่องผมแหลกอะทุกคนทำอะไรยาก มันยากหรอเครื่องผมมันแหลกไงเนี่ย เครื่องผมไม่แหลกผมจะเล่นได้สบายกว่านี้อีก โอ้ยเครียด ถ้ากูมีคอมนะ เพื่อนเพื่อนเปิดประตูเพื่อน อ้อ เข้าไปเพื่อนเข้าไปลูก ไม่อยากเจอภาพจริงหรอ เฮ้ย เข้าเร็ว come on come on come on กูไม่อยากนึกภาพแล้วมึงดูทำไมกูเจออย่างนี้ แต่กูไม่อยากตาย ถ้าเครื่องเลื่อนเนี้ยน่าเล่นสนุกกว่านี้ก็เครื่องเลื่อนลื่นอุ้ยว่าถุยเอาอีกแล้วพุ่งเรื่อยเลย ไป เว้นเลย โทษคุณคุณนะเพื่อน ไม่มีอะไรไม่รู้ โอ้ยมันแหลกเนาะ แหลกถูกใจจริง คุณเชื่อไหมว่ากูใกล้มาถึงแล้ว ไม่งั้นไม่แหลกขนาดเนี้ย อ๋อกันโย โอ้ยแหลก โอ้ยยังแหลกเลยอ่ะ ข้างไหนอ่ะบนเหรอ โอ้ยมันติดกับเครื่องกูแหลกอย่างเดียวเลย เฮ้ย ว่าไง ลงได้แต่กูไม่ลงดีกว่า เอ้ยเอ้ย ไอเกมเร็ว แม่งบังคับให้กูลงอย่างเดียวเลย แล้วนี่ที่ไหนอีกเนี่ย มึงตากูว่าที่ไหน โอ้ย โอ้โหแล้วแหลกถูกใจจริงๆถ้ามันแหลก โคตรแหลกคุณผู้ชม ถ้ามันลื่นนะมันจะสนุกกว่านี้อีก นี่มันแหลกมากเลยอ่ะ จะเควสหาอะไรอย่างเงี้ย หมุนหนังหนึ่งก่อน ห้องที่สอง โทรศัพท์ หาที่แรมแรมสี่แรมสี่บวกสองคือแรมหกแล้วน่ะ ยังขนาดนี้ ถ้ากูทำคลิปแรมสามแรมสี่เฉยนี่ เครื่องไม่พังตายห่าก่อนเหรอวะ แล้วมันคืออะไรคุณผู้ชมผมไม่เข้าใจ อ้อ โง่ตั้งนาน แม่งเอ้ย จะ มาไม่เอาเล็บไม่มาใช่ไหม อ้อถ่าน เพื่อนมาอยู่เปิดตรงนี้เพื่อน เปิดเปิดเปิดโอ้โหแหลกแหลกเกิน หยิบไม่ได้ มีวิธีไหมที่เราสามารถกดปล่อยปล่อยมือ ที่มันค้างไว้ที่มันไม่มันปล่อยเองอ่ะ ยากลำบากเกิน อ่ะ ลำบากอยู่เหมือนกัน อยากหยิบถ่านนะแต่เครื่องอะไรกูหยิบถ่านไม่ได้ อ๋อนี่ไงนี่ไงดีได้ได้ มือไอ้ มือ ไอ้มือชั่วไอ้เลวเอ้ย ไอ้มือสิโอ้โอ้โหอะไรอะไรวะเนี่ย มือไม่อยู่เฉยไม่เป็นหรอกไงมือ มือมือมือกูยังไม่ได้กดเดิน เอามือ มือฟ้าดีกว่า ใช่ไหม โอ้ยขับเข้าไปเถอะกูขอร้อง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ย ผมข้ามตอนผมได้ถ่านแล้วมั้งคุณผู้ชม แม่งนานชิบหาย โอเคผู้ชมอันสุดท้าย ไม่ใช่เหรอจำได้เมื่อกี้คือ สีแดงหนึ่งสีฟ้าคือเลขสอง โอ้ยแลกจิ๊บไอ้เหี้ย อ่านี่สีเขียวคือเลขสาม อืม ต่อไปที่สี่คือสีเหลือง อินเดียรสหมายได้ถึงกัน โอเค โง่ตั้งนาน ตอนแรกผมนึกว่าต้องไปเก็บถ่านบนหลังคาไม่ใช่ เราต้องคอยขับคันโยกให้ตรงกับคันเลข อะไรคันเลขวะ เออก็คือเลขอะไร อืม กูไม่ชอบเลยอ่ะ ที่มันพื้นที่โล่งๆเนี่ย กูว่าแล้ว ยามา มายา ทุกคนมันแหลกอ่ะ โอ้โห ถ้ามันไม่แหลกหน้าเล่นดีกว่านี้ น่าจะเล่นรอดรอดมันได้ง่ายๆเลย แต่มันแหลกครับ คือของมันกากก็แหละ เออเซ็งเลยตายหายแล้ว แต่ที่ผมเคยดูใน YouTube น่าจะต้องคอยต้องไปดึงอันนั้น ไอ้เสาเหล็กอันนั้น แล้วผมเดี๋ยวผมถ่ายหลังแล้วกัน เอมันจะโหลดนานไปไหน เดี๋ยวผมข้ามไปเลยแล้วกัน ทุกคนใช้วิธีนะ โอเค โอ้ยโอ้ยแลกแลกแลกไอ้เหี้ยแลกแลก เอาเร็วเร็วเร็ว ใช่ไหมใช่วิธีนี้ไหมเออ ใช้ความไอ้เหี้ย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 เอาไอ้เหี้ยไม่บอกมึงจะ ไอ้เหี้ยมึงไม่คุณนึกว่ามึงจะไป ไอ้ชิบหาย กูก็นึกว่ามึงจะไป มึงจะเดินวนอีก อ่าใช่เซิร์ฟ ฟัก โคตรเซ็งเลยแม่งไม่มีซับให้กูแปลซะด้วย เอาใหม่ อ่ะทุกคนเอาใหม่นะ จะไม่โง่เหมือนเมื่อกี้แล้ว อย่างโง่เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะกู ต้องดูต้องทิ้งที่ดินมันไปไหม น้ำไฟไหมคุณ ไม่ว่าไม่ใช่อ่ะ นี่มันนิ่งหรอก เดี๋ยวมีเสียงนี่เสียงเดินอยู่เลย แม่งเอ้ย แต่ไง กูก็เป็นอมตะวะ ตายกูก็เกิดใหม่ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี โอ้ตกใจหายใจคว่ำหมดเมื่อกี้ ขณะนี้เบากราฟิกสุดยังเหล็กได้ขนาดไหนคุณผู้ชม โอ้ย อะไรด่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ นั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆของผมนะครับผม เพราะผมตอนนี้ผมโคตรจะปวดหัวเลย แม่งแหลกกันแหลก แหลกชิบหายเลย ข้างในอยู่เล่นเกม เล่นเกม Little Nightmare ดีกว่านะ คลิปหน้าเนี่ย เกมนี้ผมขอไปก่อนแล้วกัน ขอแค่นี้ก็ตัดต่อก็น่าจะยากแล้ว บ๊ายบาย